บทที่สาม การวางแผนผังการจัดการเก็บสินค้า หนึ่ง เนื้อความสำคัญของการวางแผนเนื้อที่เก็บสินค้า เนื้อที่เก็บสินค้าเป็นทรัพยากรมูลฐานของการจัดเก็บรักษาสินค้าของกิจการคลังสินค้า ค่าใช้จ่ายในการดำรงรักษาและควบคุมเนื้อที่เก็บรักษา นับว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของต้นทุนในการประกอบกิจการคลังสินค้า การปฏิบัติงานเก็บรักษาอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ขึ้นอยู่กับการใช้เนื้อที่ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ด้วยการก่อให้เกิดต้นทุนในการยกขนสินค้าและการปฏิบัติอื่น สอง ปัจจัยพิจารณาในการวางแผนการจัดเก็บสินค้า การวางแผนการเก็บรักษาจึงได้กระทำอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถใช้ได้เป็นอย่างดีกับสภาพการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอยู่ และเปลี่ยนแปลงไปในขณะใดขณะหนึ่งของคลังสินค้าแต่ละประเภทสิ่งอำนวยในการเก็บรักษาแต่ละแบบ และสินค้าที่เก็บรักษาแต่ละประเภท แต่ถึงอย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้ว การวางแผนการเก็บรักษาสินค้าก็มีปัจจัยที่ต้องพิจารณาเป็นแนวกันอยู่ดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ความคล้ายคลึงกันของสินค้า ความคล้ายคลึงของสินค้าในที่นี้หมายถึงลักษณะคุณสมบัติและความมุ่งหมายในการใช้ซึ่งเป็นปัจจัยในการจำแนกสินค้าออกเป็นประเภทเป็นจำพวก และเป็นชนิดประการแรก สินค้าจะต้องจัดเก็บเป็นประเภทในประเภทเดียวกัน อาจจัดเก็บเป็นจำพวกย่อยออกไปอีก เพื่อความสะดวกในการเก็บรักษา สองจุดสอง ความเป็นที่นิยมของสินค้า ความนิยมของสินค้าที่เข้ามาสู่และออกไปจากคลังสินค้าเป็นปัจจัยแรกในการกำหนดตำแหน่งจัดเก็บสินค้า สินค้าประเภทใดชนิดใดที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ทุกวัน ควรจัดเก็บไว้กับพื้นที่จัดส่งหรือพื้นที่แยกจากหีบห่อมากที่สุดเช่นเดียวกันกับสินค้าที่เก็บรักษา สองจุดสาม ขนาด น้ำหนัก และปริมาณของสินค้า การเก็บและสะสมอยู่ในคลังสินค้าขึ้นอยู่ตลอดเวลาพนักงานเก็บรักษาต้องสามารถจัดกับปริมาณของสินค้าคงคลังได้โดยจำแนกสินค้าออกเป็นพวกๆ ตามขนาดของปริมาณสินค้านั้นโดยคำนึงถึงเนื้อที่เก็บรักษาสินค้านั้นครอบครองอยู่เป็นรุ่นขนาดใหญ่ รุ่นขนาดกลาง รุ่นขนาดเล็ก และที่ต้องเก็บรักษาอยู่ในตู้สินค้าเป็นส่วนปลีกย่อย ขนาดของสินค้าแต่ละรายการเป็นปัจจัยที่มีผลไม่แต่เฉพาะแต่จำนวนเนื้อที่เก็บรักษาซึ่งจะต้องจัดแบ่งให้เพื่อการจัดสินค้าประเภทหนึ่งๆ เท่านั้น สองจุดสี่ ลักษณะพิเศษของสินค้า รายการส่วนมากของสินค้าประเภททั่วไปเป็นสินค้าที่มีลักษณะตามธรรมดา ซึ่งไม่ต้องการเก็บรักษาหรือการยกขนด้วยวิธีการพิเศษนอกเหนือไปจากการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ของความคล้ายคลึงกัน สินค้าบางรายการที่ต้องปฏิบัติเป็นพิเศษซึ่งได้แก่รายการต่อไปนี้ หนึ่ง สินค้าอาจก่ออันตราย สอง สินค้าอาจหายได้ง่าย สาม สินค้าที่อาจเสื่อมเสียได้ง่าย สี่ ความจุของสิ่งอำนวยความสะดวกของการเก็บรักษา สาม การกำหนดองค์ประกอบของเนื้อที่เก็บสินค้า ในการวางแผนการเก็บรักษานั้นจะต้องแบ่งสรรพื้นที่ทั้งหมดนี้ออกเป็นส่วนๆ ที่จำเป็นการปฏิบัติการเก็บรักษาสินค้าและวางแผนในการใช้พื้นที่นี้ อันเป็นองค์ประกอบในการเก็บรักษาเหล่านี้ให้ผสมผสานและสอดคล้องเนื้อที่ส่วนต่างๆ การวางแผนการเก็บรักษาในคลังสินค้าได้แก่เนื้อที่ต่างๆ ดังต่อไปนี้คือ สามจุดหนึ่ง เนื้อที่สูญเสียไปกับโครงสร้าง เนื้อที่สูญเสียไปกับโครงสร้าง เป็นเนื้อที่ที่ไม่อาจใช้ในการเก็บรักษาสินค้าได้เลย เนื่องจากใช้เป็นเนื้อที่ใช้ในความมุ่งหมายอย่างอื่นเป็นการถาวร หรือเป็นโครงสร้างของสิ่งอำนวยความสะดวกในการเก็บรักษา ในกรณีเนื้อที่เก็บรักษาภายในตัวอาคาร เนื้อที่สูญเสียไป เช่น ห้องสุขา เสา ผนังกั้นไฟ เป็นต้น สามจุดสอง เนื้อที่สำหรับการสนับสนุนการเก็บรักษา เนื้อที่สำหรับการสนับสนุนการเก็บรักษา เป็นเนื้อที่ที่ไม่ได้ใช้ในการเก็บรักษาสินค้า แต่ใช้สำหรับการปฏิบัติการเกี่ยวกับการเก็บรักษาโดยตรง ซึ่งจำเป็นจะต้องจัดให้มีไว้ทั้งในเนื้อที่เก็บรักษาภายใน และเนื้อที่เก็บรักษากลางแจ้ง ได้แก่ พื้นที่รับสินค้า พื้นที่จ่ายสินค้า พื้นที่บรรจุหีบห่อ พื้นที่สำนักงาน และพื้นที่อื่นที่เป็นเพื่อการปฏิบัติงาน สามจุดสาม เนื้อที่สำหรับทางเดิน ทางเดินเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพื้นที่เก็บรักษาในกิจการคลังสินค้าทุกประเภท และสิ่งอำนวยความสะดวกในการเก็บรักษาเกือบทุกแบบ ตำแหน่ง จำนวน และความกว้างของทางเดินในพื้นที่เก็บรักษาย่อมขึ้นอยู่กับแบบของสิ่งอำนวยความสะดวกเก็บรักษา ทางเดินมีอยู่หลายชนิด และมีความมุ่งหมายในการใช้แตกต่างกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทางเดินหลัก สอง ทางเดินขวาง สาม ทางเดินในพื้นที่เก็บรักษาสินค้าเป็นส่วนปลีกย่อย สี่ ทางคนเดิน ห้า ทางเดินบริการ หก ทางเดินป้องกันเพลิง สามจุดสี่ เนื้อที่เก็บรักษาสุทธิ เนื้อที่เก็บรักษาสุทธิหมายถึง พื้นที่ภายในคลังสินค้าหรือเนื้อที่เก็บรักษากลางแจ้งที่หักกลบพื้นที่ที่ไม่ใช้ในการเก็บรักษาสินค้าออกแล้ว เป็นเนื้อที่ในการใช้การจัดวางสินค้าได้จริง รวมทั้งพื้นที่เก็บรักษาเป็นส่วนใหญ่และพื้นที่ที่วางเก็บรักษาเป็นส่วนปลีกย่อย เนื้อที่เก็บสุทธิจะต้องพิจารณาถึงสภาพของเนื้อที่ที่ซึ่งเป็นอยู่ในขณะที่ทำการวางแผนนั้น ซึ่งจะมีอยู่สองส่วนคือ สามจุดสี่จุดหนึ่ง เนื้อที่ซึ่งมีสินค้าเก็บอยู่ คือ เนื้อที่เก็บรักษาสุทธิสินค้าวางกองอยู่แล้วเต็มความสูงที่สามารถกองได้ในขณะที่ทำการสำรวจในการคำนวณพื้นที่ที่มีสินค้าเก็บอยู่นี้ มักไม่ใช้วิธีวัดขนาดเอาโดยตรง สามจุดสี่จุดสอง เนื้อที่ว่าง คือส่วนของพื้นที่เก็บรักษาสุทธิที่ไม่มีสินค้าเก็บอยู่ในขณะที่ทำการสำรวจ ซึ่งมีอยู่สองลักษณะคือ ที่ว่างแท้และที่ว่างแฝง ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน หนึ่ง ที่ว่างแท้ คือส่วนของเนื้อที่เก็บรักษาสุทธิซึ่งว่างอยู่ไม่ได้ใช้ในการเก็บรักษาสินค้าขณะนั้น อาจเป็น ได้ทั้งเนื้อที่เก็บรักษาเป็นส่วนใหญ่และในช่องเก็บของตู้หรือชั้นวางที่ใช้ในการเก็บรักษาสินค้าเป็นส่วนปลีกย่อย สอง ที่ว่างแฝง คือส่วนของเนื้อที่เก็บรักษาสุทธิที่ไม่มีสินค้าเก็บอยู่ แต่ไม่อาจใช้ในการเก็บรักษาสินค้าที่รับเข้าใหม่ได้ทันที เนื่องจากอยู่ในการระหว่างซ่อมแซมหรือดัดแปลง พื้นที่เก็บรักษานั้นหรือเป็นพื้นที่ว่าง เนื่องจากความบกพร่องในการจัดเก็บหรือการนำสินค้าออกจากกอง สี่ การเก็บรักษาเป็นส่วนใหญ่ การเก็บรักษาสินค้าเป็นส่วนใหญ่หมายถึง การเก็บสินค้าเป็นปริมาณมาก ๆ ที่บรรจุอยู่ในหีบห่อเดิมตามที่สินค้านั้นได้ทำการบรรจุมาจากโรงงานผลิต หรือจากผู้ขายส่ง หรือกระทำการบรรจุใหม่ในคลังสินค้านั้น เพื่อให้หีบห่อที่บรรจุเป็นไปตามมาตรฐาน การเก็บรักษาการรับสินค้าที่บรรจุหีบห่อของคลังสินค้าแต่ละงวดย่อมมีจำนวนไม่เท่ากันมากบ้างน้อยบ้าง การเก็บรักษานอกจากจะแยกสินค้าเป็นแต่ละประเภทแต่ละชนิดสำหรับแต่ละพื้นที่ที่เก็บรักษาแล้ว แม้จะเป็นสินค้าชนิดเดียวกัน แต่รับเข้าแต่ละคราว ก็จะเก็บรวมในแถวเดียวกันไม่ได้เพราะตามหลักการเก็บรักษาสินค้าที่เก็บรักษาอยู่ในแถวจะต้องเป็นชนิดเดียวกันและรุ่นเดียวกัน ซึ่งรับเข้ามาพร้อมในคราวเดียวกัน สำหรับเก็บรักษาสินค้าทุกขนาดรุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามขนาดรุ่นคือ
หนึ่ง การเก็บรักษาสินค้ารุ่นขนาดใหญ่ สอง การเก็บรักษาสินค้ารุ่นขนาดกลาง สาม การเก็บรักษาสินค้ารุ่นขนาดเล็ก
ห้า การเก็บรักษาเป็นปลีกย่อย หมายถึง การเก็บรักษาสินค้า เอาออกจากหีบห่อในบรรจุหีบห่อนั้นโดยนำมาวางในที่เก็บเป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นกล่องขนาดเล็ก เพื่อให้สะดวกเป็นการจ่ายในรายย่อย ในเมื่อสินค้านั้นมีลักษณะธรรมชาติ สามารถเก็บรักษาไว้ในช่องเก็บหรือกล่องที่วางในช่องเก็บหรือในชั้นวางโดยไม่จำเป็นต้องบรรจุไว้ในหีบห่ออย่างถาวรตลอดไป การเก็บรักษาสินค้าเป็นปลีกย่อยมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ใช้กล่องบรรจุสินค้าสำหรับช่องเก็บสินค้าในการเก็บรักษาเป็นส่วนปลีกย่อยให้มากที่สุดเพื่อให้สะดวกต่อการขนยก การตรวจสอบ การย้ายตำแหน่งเก็บสินค้า สอง วางสินค้าที่มีขนาดเล็กและมีการจ่ายบ่อยๆ ไว้ในช่องช่วงกลางของตู้ให้อยู่สูงระดับประมาณหน้าอก สาม วางสินค้าขนาดใหญ่แต่มีน้ำหนักเอาไว้ในช่องช่วงบนของตู้ เพราะสินค้าที่มีน้ำหนักเบาและขนาดใหญ่ยกได้ง่าย แม้จะอยู่ในระดับสูงก็จะไม่ทำให้เกิดความยุ่งยากแต่อย่างไร การจัดวางตู้แบบพิเศษที่ไม่ใช่ตู้มาตรฐานหรือชั้นวางพาเลทหรือกระบะที่ใช้ในการเก็บรักษาเป็นส่วนปลีกย่อย ควรวางตามแนวผนังเป็นการเหมาะสมมาก ห้า พยายามวางอุปกรณ์ที่ช่วยในการรักษาในลักษณะที่สามารถกลมกลืนเข้ากับรูปทรงของโครงสร้างของอาคาร โดยการออกแบบ โดยการออกแบบสร้างตู้ที่มีรูปทรงพิเศษให้เข้ากับโครงสร้างนั้นโดยเฉพาะ เพื่อให้สามารถใช้เนื้อที่ได้ประโยชน์มากที่สุด เช่น บริเวณเนื้อที่รอบเสา หรือแนวขอบผนังที่ยกสูง เป็นต้น หก สินค้าบางอย่างที่มีขนาดเล็กมาก เมื่อเอาออกจากหีบห่อแล้วอาจไม่เหมาะที่จะจัดเก็บเข้าไปในช่องเก็บ หก การกำหนดทิศทางการเก็บรักษา ทิศทางการเก็บรักษา นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าโดยเฉพาะคลังสินค้าที่ใช้พาเลทหรือกระบะ และรถยกในการเก็บรักษา การเลือกทิศทางการเก็บรักษาที่เหมาะสม ทำให้เกิดส่วนของพื้นที่ขนาดต่างๆ
วิธีการกำหนดทิศทางการจัดเก็บดังนี้
หนึ่ง สินค้ารายการเดียว จัดวางจากทางเดินถึงทางเดิน
สอง การเก็บรักษาแบบหันหลังชนกัน สาม การเก็บรักษาแบบการหันข้างชนหลัง สี่ การกำหนดเส้นแบ่งแนวกึ่งกลางของพื้นที่
เจ็ด แผนภูมิผังพื้นที่คลังสินค้า แผนภูมิผังพื้นที่คลังสินค้าเป็นเครื่องมือที่ดีมากอย่างหนึ่งในการจัดการเกี่ยวกับการที่จะดำรงไว้ซึ่งการควบคุมและการใช้เนื้อที่เก็บรักษาอย่างถูกต้องและทันสมัย ทำให้เจ้าหน้าที่ในการเก็บรักษาสินค้าในการวางแผนในการใช้เนื้อที่เก็บรักษาได้อย่างมีประสิทธิผล ยิ่งกว่านั้น แผนภูมินี้ยังมีโครงสร้างในการพัฒนาแผนการทั้งเก็บรักษาทั้งปวงในการประกอบกิจการคลังสินค้านี้อีกด้วย แผนภูมิผังพื้นที่คลังสินค้าจะแสดงสิ่งต่างๆเกี่ยวกับพื้นที่เก็บรักษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง แผนภูมิพื้นที่คลังสินค้าที่ได้จัดทำไว้อย่างสมบูรณ์และทันสมัยอยู่เสมอ จะแสดงถึงสรุปที่แท้จริงในการใช้เนื้อที่เก็บรักษาสุทธิภายในอาคารคลังสินค้า โรงเก็บสินค้าหรือพื้นที่เก็บรักษากลางแจ้ง ข้อมูลเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยอยู่เสมอบนแผนภูมิผังพื้นที่ของคลังสินค้า สอง แผนภูมิผังพื้นที่คลังสินค้าคงที่จำลองพื้นที่ทั้งหมดของอาคารคลัง โรงเก็บสินค้า ชั้นของอาคารหลายชั้น หรือพื้นที่เก็บรักษาแบบอื่น ๆ โดยย่อในมาตราส่วน หนึ่งต่อสี่ร้อย ระยะในแผนภูมิ หนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสี่เมตร ในพื้นที่จริงเส้นศูนย์กลางตามยาวลากจากซ้ายไปขวาของแผนภูมิตอนหรือส่วนที่แบ่งย่อยออกไปของพื้นที่เก็บรักษาอาจเป็นตารางกิจ ตามมาตราส่วนและขนาดของพาเลทหรือกระบะที่ใช้ในการเก็บรักษา สาม ตอนหรือส่วนที่แบ่งย่อยของพื้นที่จะแสดงในแผนภูมิด้วยเส้นที่วางเป็นกรอบหรือเส้นลากตัดกัน ให้ทราบถึงตำแหน่งและขนาดของพื้นที่ซึ่งไม่ใช้ในการเก็บรักษาตามมาตราส่วนของแต่ละพื้นที่นั้น แผนภูมิผังที่คลังสินค้าจะจำนวนตารางเมตรของเนื้อที่ทั้งหมด เนื้อที่ซึ่งไม่ใช้ในการเก็บรักษา และเนื้อที่สุทธิในการเก็บรักษาสินค้าภายในเนื้อที่สุทธินั้นจะแสดงให้ทราบถึงประเภทหรือจำพวกของสินค้า สี่ แผนภูมิผังพื้นที่ของคลังสินค้าจะต้องจัดทำขึ้นหลายฉบับ เพื่อแสดงติดไว้ในสถานที่ต่างๆ ที่ให้ผู้เกี่ยวข้องเห็นได้ง่าย เช่น
ในที่สำนักงาน ในคลังสินค้าแต่ละอาคาร หรือแต่ละพื้นที่เก็บรักษาโดยติดไว้บนแผ่นกระดานและมีแผ่นใสปิดทางไว้ ข่าวสารเกี่ยวกับพื้นที่ว่างอาจจะแสดงไว้บนแผ่นใดด้วยดินสอ ซึ่งสามารถลบออกหรือแก้ไขปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ได้ตามที่ต้องการ แปด การกำหนดตำแหน่งของสินค้า เกณฑ์พิจารณาในการกำหนดตำแหน่งของสินค้าประเภทต่างๆ ในแผนผังพื้นที่เก็บรักษานั้นอาศัยหลักการพื้นที่เกี่ยวกับปัจจัยพิจารณาในการวางแผนและแบบต่างๆ ของการเก็บรักษาที่ได้กล่าวมาแล้ว เริ่มต้นจากการกำหนดตำแหน่งของสินค้าแต่ละประเภทลงในแผนผังพื้นที่เก็บรักษาและการกำหนดตำแหน่งของสินค้าแต่ละรายการลงในพื้นที่ที่กำหนดสำหรับประเภทนั้น ให้เป็นไปตามอัตราความถี่ของการหมุนเวียน โดยไม่ต้องคำนึงถึงขนาดที่แตกต่างกันของแต่ละรายการในประเภทเดียวกัน ยกเว้นรายการที่มีขนาดใหญ่มาก หรือมีน้ำหนักมากผิดปกติจริงๆ ขั้นตอนในการปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งเก็บควรเป็นไปตามลำดับต่อไปนี้ หนึ่ง จัดทำแผนภูมิผังพื้นที่เก็บรักษาของแต่ละพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ แต่ที่จะต้องจัดทำขึ้นสิ่งที่จะต้องแสดงไว้ในแผนภูมิในชั้นแรกได้แก่อุปสรรคที่เป็นข้อจำกัดในการเก็บรักษาซึ่งได้แก่ตำแหน่งเสา ช่องบันได ทางเลื่อนของลิฟต์ พื้นที่สำนักงาน และห้องน้ำ สอง กำหนดตำแหน่งสินค้าลงบนแผนผัง กำหนดตำแหน่งแต่ละประเภทตามหลักของการปัจจัยความคล้ายคลึงกันลงไปก่อนว่าพื้นที่ใดใช้สำหรับการจัดเก็บรักษาสินค้าประเภทใดโดยพิจารณาเลือกประเภทที่มีอัตราการหมุนเวียนสูง ไว้ใกล้กับพื้นที่บรรลุและจัดส่ง ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็จะให้อยู่ใกล้พื้นที่เก็บรักษาเป็นส่วนปลีกย่อยมากที่สุด สาม กำหนดเนื้อที่เก็บรักษาตามขนาดของสินค้า เมื่อได้กำหนดเนื้อที่เก็บรักษาตามประเภทของสินค้า ตามอาศัยหลักของความคล้ายคลึงกัน และสินค้ายอดนิยมที่มีอัตราความถี่ในการหมุนเวียนมาก ดังที่ได้กล่าวแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการแบ่งเนื้อที่เก็บรักษาของแต่ละประเภทนั้น ตามขนาดของสินค้าแต่ละชนิดเป็นไปเป็นรายการที่มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่